ว้าว ด้านหลังของนินคือ Amazing มาก ๆ เลยล่ะค่ะ ฝนหยุดแล้วทุกอย่างเขียวชอุ่มมาก ถือว่าเป็นอากาศที่ดีมาก ๆ เลยค่ะ ธรรมชาติเนี่ยจะจัดแน่นจัดเต็มให้เราแค่ไหนไปกันค่ะ แบ๊ะ ยี่ ย่า เที่ยวไม่ซ้ำทางมาแล้วจ้า กลับมาพบกับโอนีนอีกครั้งนะคะ กับวันเสาร์เวลาดีๆ แบบนี้ค่ะ และรับรองว่าการเจอหน้าโอนีนในวันนี้นั้น คุณจะได้พบกับความชิคและความชิลอย่างแน่นอนค่ะ แล้วในวันนี้นะคะนีนพาเพื่อนๆค่ะ ขับรถ จากกรุงเทพมาเพียงแค่ 2-3 ชั่วโมง มาพบเจอกับธรรมชาติค่ะ เพราะที่นินกำลังอยู่นี้นะคะ เขาบอกเลยว่าครอบคลุมถึง 4 จังหวัดด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นนครราชสีมา สระบุรี ปราจีนบุรี และจบที่นครนายก พูดมาขนาดนี้แล้ว มีใครรู้ไหมคะว่านินอยู่ที่ไหน ใช่ค่ะ ตอนนี้นินอยู่ที่เขาใหญ่หรือว่าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นั่นเอง ซึ่งตั้งอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมานะคะ หรือว่าโคราชบ้านเรานี่เองค่ะ วันนี้ค่ะนินจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวทั้งหมด 3 ที่ด้วยกัน เริ่มทริปที่แรกกันนะคะ กับบูโคลิกเขาใหญ่ค่ะ แล้วไฮไลท์ของเขานะคะ คือมีสวนสัตว์เล็กๆ อยู่ที่นี่ด้วย ที่ที่ 2 นะคะ ก็คือวิชชินเขาใหญ่ค่ะ ที่นี่เป็นสวนหินค่ะ เหมือนกับสโตนเฮนจ์ที่ประเทศอังกฤษเลย และปิดทริปนะคะที่ที่สุดท้ายนั่นก็คือ Blossom Bloom ค่ะ แน่นอนค่ะว่าด้านในนะคะ เราจะได้พบเจอกับสวนดอกไม้สุดแสนสวยงาม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปเริ่มที่แรกกันเลยดีกว่า กับทริปในวันนี้ทริปเที่ยวสวนป่วนเขาใหญ่ จ้า ถึงที่แรกของเรากันแล้วค่ะเรามาป่วนเขาใหญ่ที่แรกนั่นก็คือนี่เลยบูโคลิกเขาใหญ่ค่ะอย่างที่นินบอกนะคะว่าที่นี่เนี่ยเขาโอบล้อมไปด้วยธรรมชาติสุดๆและที่สำคัญคือมีสวนสัตว์เล็กๆด้วยจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าธรรมชาติเนี่ยจะจัดแน่นจัดเต็มให้เราแค่ไหนไปกันค่ะ แบะ แอะ แวะ ไม่เห็นหันเลย แวะ มาค่ะตอนนี้นะคะนินพาเพื่อนๆมาอยู่ที่โซนที่เป็นสวนสัตว์เล็กๆที่นี่เห็นไหมแวะแวะ แวะ แวะ ก็คือที่นี่นะคะมีทั้งคอกแกะนะคะมีทั้งกระต่ายมีทั้งเป็ดกะ งั้นนินจะไปให้อาหารสัตว์กันดีกว่าซึ่งเราไปเริ่มกันที่ไอ้เจ้าตัวที่เรียกเราเมื่อกี้กันดีกว่าค่ะแกะค่ะไปกัน งำงำไอ หนูเหมือนเจ้าหญิงเล่นกับสัตว์ไหม เธอไปเล่นกับฉัน ที่เนเวอร์แลนด์ อ้าวไม่เห็นมีใครมา บ๊ายบาย ดูมันแบบ Master of Rabbit ปะ ฮูกระต่ายรักฉัน ตอนนี้นะคะเราก็ให้อาหารน้องไก่น้องไก่น้องไก่ก๊กก๊กก๊กนี่ มันค่ะ พี่อย่างงำมือกันดี ตอนนี้นะคะอาหารแล้วก็เครื่องดื่มพร้อมทั้งของหวานที่บุคลิกแห่งนี้มาอยู่ตรงหน้านี้แล้วล่ะค่ะเพื่อนๆค่ะ มา งั้นเรามาเริ่มกันที่ตัวพิซซ่า น่าทานมาก ซึ่งที่นินสั่งมานะคะ เป็นแบบ half ค่ะ ก็คือครึ่งหนึ่งเป็นซีฟู้ด ครึ่งหนึ่งเป็นแฮมกับทรัฟเฟิลนั่นเอง หอม ตัวทรัฟเฟิลโห น่าทานมาก นี่ค่ะเพื่อนๆดู เรามาลองชิมกันดีกว่า นี่ ตัวแป้งอร่อยมากค่ะ หลังจากนั้นค่ะมันจะตามมาด้วยกลิ่นหอมของทรัฟเฟิลและตามมาด้วยความเปรี้ยวของซอสที่ราดอยู่บนพิซซ่าค่ะ อร่อยสุดๆไปเลยค่ะ มาที่ตัว All Day กันดีกว่าครับผมนี่ทรัฟเฟิลที่เขาโอ้โหกรอบสุดๆ ได้ยินเสียงไหมคะ ท็อปปิ้งด้วย Scrambled Egg เราจะจิ้มไปที่น้ำสลัดเขา นี่ค่ะ ชิมกันนะ อร่อย ทั้งฉ่ำทั้งกรอบแล้วก็มีความหอม แล้วตัวน้ำสลัดเขาก็คืออร่อยมาก จานนี้เนี่ยเหมาะกับการเป็นอาหารเช้าสุดๆเลยล่ะค่ะ มา นี่คือ Bucolic Fruit Tea นะคะ เรามาลองชิม สดชื่นมาก เหมือนอยู่ในสวนผลไม้อร่อยจริงๆ ขอบอกก่อนนะคะว่าเจ้า2ตัวเนี้ยเขาใส่ keto syrup ด้วยค่ะ ซึ่งแคลอรี่เนี่ย 0% และอย่างต่อมานะคะนี่ค่ะ Watermelon ลิ้นจี่ค่ะ นี่คือสมูทตี้ที่เขาไม่ใส่น้ำแข็งค่ะ มาถึงเจ้านี่กันดีกว่า นี่คือนูเทลล่าครัวซองครับผม แป้งกรอบสุดๆให้ไส้แบบไม่มีกักปังปังบุริเย่ ดี ถูกต้องกับความเป็นครัวซองทุกอย่างค่ะ ถ้าใครอยากจะมาพักผ่อนหย่อนใจนะคะ ที่นี่เนี่ยตอบโจทย์มากๆสำหรับบุคลิกเขาใหญ่ค่ะ
ใหม่ไส้กรอก CP Signature ลองเลย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิปช็อปได้แล้ววันนี้ผ่านช่องทางออนไลน์และร้านค้าชั้นนำ
ถึงแล้วค่ะนี่คือวิทินเขาใหญ่นะคะ อย่างที่นินบอกว่าที่นี่เนี่ยไฮไลท์ของเขาก็คือสวนหินค่ะ และไฮไลท์ใหญ่ๆของเขาที่สุดเลยนั่นก็คือ Stonehenge Thailand ค่ะ เขาได้จำลอง Stonehenge มาจากประเทศอังกฤษ ยกมาวางไว้ที่เขาใหญ่แห่งนี้เลย แต่ก่อนอื่นนะคะ นินต้องบอกก่อนว่าที่เขามีหินอ่อนที่นี่เยอะเนี่ย เพราะว่าที่นี่เนี่ยเคยเป็นโรงงานหินอ่อนเก่าค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ทั้งสถาปัตยกรรมการตกแต่งต่างๆเนี่ยก็จะเต็มไปด้วยหินอ่อนทั้งหมดนะคะ รวมไปถึงสถาปัตยกรรมที่เป็นโครงสร้างของตัวคาเฟ่เนี่ยเขาก็ได้ออกแบบมาเป็นแบบ Modern Barn House ค่ะ เป็นเหมือนโรงนาที่มีความปลอดโปร่งมีความทันสมัยนั่นเอง โอ้โห เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันดีกว่า เดี๋ยวนี้จะพาไปกินทั้งเครื่องดื่มทั้งของหวานนะคะ และเข้าไปดูเจ้า Stonehenge กันว่าจะสวยงามเหมือนที่ประเทศอังกฤษหรือเปล่า ไปกันค่ะ มาแล้วค่ะ นี่คืออาหารและเครื่องดื่มพร้อมทั้งของหวานของวิทินเขาใหญ่แห่งนี้นะคะ ทีนี้ขอเริ่มที่เจ้านี้กันนะคะ Monday is always Friday อุ๊ย อร่อยมาก พอทานคือนุ่มมาก กลิ่นกาแฟแล้วตบมาด้วยกลิ่นหอมของตัวเปลือกผลไม้ที่เขาขูดใส่ลงไปด้วย อร่อยมากค่ะอันนี้ มาถึงเจ้านี่กันดีกว่า นี่คือ Fizzy Juicy นะคะ ได้ทั้งความซ่า ได้ทั้งความหอม แล้วก็สดชื่นสุดๆเลยละค่ะ นี่นะคะคือ Strawberry Shortcake ซึ่งด้านบนเนี่ยเขาให้สตรอเบอรี่เยอะมาก ตัวแป้งเค้กที่ตัวเป็น sponge นะคะ อร่อยมาก มาค่ะ ตัวต่อมาคือ Orange Cake ครับผม แสงออกปาก ว้า เดี๋ยวนี้นะคะ จะขออนุญาตทานทุกอย่างอีกสักพักหนึ่งแล้วก็รอเจ้าฝนเนี่ยให้ซาซาอีกหน่อย เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปที่ Stonehenge สวยๆกันค่ะ เที่ยวหน้าฝนก็ต้องแบบนี้นะคะ มันๆดี ว้าว ด้านหลังของดีนี่คือ Amazing มากๆเลยล่ะค่ะ และด้านหลังของนี้นะคะก็คือ Stonehenge Thailand หรือว่าเป็นสถานที่ที่จำลอง Stonehenge ของจริงจากประเทศอังกฤษนั่นเองค่ะ สวยมากเอาจริงๆที่นี่นะนินว่าใครอยากมาหาที่ถ่ายรูปนะคะ หาที่แบบว่า เฮ้ย feel เหมือน feel like แบบอยู่ต่างประเทศอะอย่างเงี้ยที่นี่ก็คือตอบโจทย์สุดๆเลยละค่ะ
และก่อนที่เราจะไปเที่ยวกันต่อ ผมขอพาคุณผู้ชมทุกคนนะครับไปเที่ยวไม่ซ้ำทางกับบริษัทปตทจำกัดมหาชน ใครจะไปคิดล่ะครับว่าในโรงเรียนก็มีการอาบป่าสถานที่ฟื้นกายฟื้นใจด้วยการสัมผัสธรรมชาตินะครับแต่ว่าการอาบป่าคืออะไรวันนี้ผมโจอี้และเที่ยวไม่ซ้ำทางจะพาทุกคนมาหาคำตอบที่โรงเรียนวัดเขาน้อยจังหวัดระยองและนอกจากการอาบป่าแล้วก็ยังมีกิจกรรมนอกห้องเรียนให้เด็กๆได้เรียนรู้อีกมากมายแต่จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปเจอคุณครูข้างในกันตามมาเลยครับ
เตรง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 อ่ะพี่เกี่ยวท่าที่หนึ่ง ท่าอายนักเรียนทำท่าอายเพราะฉะนั้นมือ
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับน้องๆสวัสดีครับคุณครู
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่โจอี้สวัสดีครับ
นี่วันนี้เรามาบุกโรงเรียนวัดเขาน้อยนะครับอยากจะรู้เรื่องราวการอาบป่าแต่ว่าตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับ
ครับ ตอนนี้กำลังเรียนวิชา PBL คือในกิจกรรม PBL เรากำลังทำในเรื่องของท่าทางของลิเก
โอ
ใช่ครั้บและนอกจากนี้หลังจากที่เราได้เรียนรู้วิชา PBL แล้วเราก็มีกิจกรรมเรื่องของการอาบป่าด้วยเดี๋ยวจะให้เด็กได้เข้าไปอาบป่าในเขาหลังเรียนของเราด้วยครับ
โอ้ดีเลยครับนั้นไปกันเลยครับ
ได้ครับตามมาเลยครับ
และตอนนี้ครูทัศน์พาผมมาที่ไหนครับเนี่ย
มาที่สวนป่าแห่งการเรียนรู้โรงเรียนวัดเขาน้อยครับ
อ๋อเป็นสวนป่าแห่งการเรียนรู้ทำไมถึงเรียกว่าสวนป่าแห่งการเรียนรู้วะครูทัศน์
ใช่ครับ เพราะว่าพื้นที่ป่าเขานี้เป็นพื้นที่ป่าที่ใช้ประโยชน์จากชุมชนครับเหมือนที่ว่าเราปล่อยมันรกร้างคือไม่มีอะไรแล้วก็มีสำนักสงฆ์เก่าด้วยที่อยู่ข้างบนเราก็อยากจะมาปรับปรุงแล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากปตท.แล้วก็ในสวนพฤกษศาสตร์จังหวัดระยองด้วยจากสะพานที่เราเห็นเนี่ยฮะทอดมาเนี่ยก็คือเป็นงบของทางปตท.
อ๋อปตท.
และ
เข้ามาทำให้
ใช่ครับแล้วก็มีงบสนับสนุนต่างๆมากมายนอกจากนี้ที่ปตท.สนับสนุนคือในเรื่องของการอบรมครู
อ๋อ
อย่างที่ไปมาคือการเล่นเป็นครูตัวผมก็ได้ไปด้วยเป็นการกิจกรรมของเล่นเป็นครูแล้วก็นำมาใช้กับเด็กๆคือสนุกสนาน
อืม ครับ
ใช่ได้ใช้ได้จริงคือใช้จากบริบทที่อยู่รอบๆตัวเราเนี่ยอย่างเช่นใบไม้เนี่ยสามารถไปเรียนวิชาอะไรได้บ้างครับ
อืม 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 สนับสนุนหลายด้านเลย
ใช่ครับหลายด้านเลยครับ
ครับผม วันนี้ที่ผมตั้งใจมาเพราะว่าได้ยินมาว่าที่โรงเรียนแห่งนี้เนี่ยมันมีการอาบป่าเกิดขึ้น
ใช่ครับ
ผมเลยอยากจะถามครูทัศน์ว่าอาบป่ามันคืออะไรครับ
อาบป่าก็คือเป็นการนำตัวเราเนี่ยเข้าไปสัมผัสกับธรรมชาติโดยที่ปล่อยวางทุกสิ่งอย่างเหมือนกับเอาตัวเราเข้าไปในป่าแล้วให้เหมือนกับป่าไม้ธรรมชาตินี่บำบัดตัวเราให้เหมือนกับ
เหมือนให้เขาโอบกอดเราอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับรู้สึกดีใช่ครับ
ผลลัพธ์ที่เราได้จากการให้เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องการอาบป่าส่งผลอะไรต่อการเรียนการสอนของเด็กๆหรือความรู้สึกอะไรของเด็กๆบ้างครับ
ก็หลักๆเลยคือเขาเหมือนกับปล่อยวางแล้วเขาได้มีความสุขเหมือนกับได้มีสมาธิก่อนที่จะ เรียนรู้ในคาบนั้น
เดี๋ยวผมจะขอตัวไปลองอาบป่ากับน้องๆนักเรียนที่นี่
ได้ครับ
ว่าผมจะรู้สึกอะไรและจะผ่อนคลายมากน้อยแค่ไหนไปดูกันครับ
พี่โจอี้ครับ ไปทำกิจกรรม
เฮ้ย กิจกรรมแฮ่กิจกรรมได้ไหม
ครับ
กิจกรรมอะไรเอ่ย
ศิลปะครับผมเตรียมไว้เยอะเลยครับ
ศิลปะ โอ้แล้วเพื่อนๆได้ไปทำด้วยกันไหม
ไปครับ
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมศิลปะกับต้นน้ำกันไปตามไปเลยตามมาเร็ว หลังจากที่เราทำกิจกรรมกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมาฟังความรู้สึกของน้องๆกันบ้างว่าเขารู้สึกยังไงกันบ้างสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ของเราวันนี้เราทำกิจกรรมเป็นกิจกรรมนี้เขาเรียกว่าอะไรบ้างครับ
เรียกว่าการต่อเติมธรรมชาติค่ะ
การต่อเติมธรรมชาติมันเป็นยังไงครับ
ค่ะ อย่างเช่นใบไม้นะคะแล้วก็เอามาต่อเติมให้มันมีสีสันมากขึ้นจากที่มันเหี่ยวค่ะ
หนูต่อเติมเป็นการเจริญเติบโตค่ะ เพราะว่าคนเราหรือสิ่งที่มีชีวิตก็ต้องมีการเจริญเติบโตค่ะ
แล้วเรารู้สึกยังไงบ้างครับที่ปตท.เขาเข้ามาช่วยส่งเสริมให้โรงเรียนเรามีการเรียนการสอนที่หลากหลายได้รู้ถึงสิ่งแวดล้อมกิจกรรมต่างๆที่มัน นอกเหนือจากตำราเรามีอะไรอยากจะขอบคุณไหมครับ
รู้สึกสนุกค่ะ แล้วก็รู้สึกสบายผ่อนคลายค่ะ
และนี่แหละครับคือความรู้สึกของเด็กๆนะครับที่วันนี้เราได้ลองมาทำกิจกรรมตั้งแต่การอาบป่าได้เห็นภาพมากขึ้นนะครับว่าจริงๆแล้วโลกของห้องเรียนการเรียนการสอนมันไม่ได้มีแต่สิ่งเครียดๆหรือว่าวิชาการอย่างเดียวการที่เราไปเรียนรู้นอกห้องเรียนเราได้รู้จักสิ่งแวดล้อมมากขึ้นนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางโรงเรียนวัดเขาน้อยจังหวัดระยองและก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางปตท.ที่ได้ช่วยส่งเสริมให้กลายเป็นโรงเรียนต้นแบบ STEAM 4E ที่ทำให้เด็กๆได้รู้จักเรื่องราวของธรรมชาติมากขึ้นครับแต่ตอนนี้ผมจะกลับไปทำกิจกรรมกับน้องๆกันต่อแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเที่ยวกันต่อในเที่ยวไม่ซ้ำทางครับ
ทำทุกอย่างเป็นไปได้ในทุกวัน The Power of Possibility บริษัทโกซอฟประเทศไทยจำกัด Powering the Future Empowering the People ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิปช็อปได้แล้ววันนี้ผ่านช่องทางออนไลน์และร้านค้าชั้นนำ
โอ้โห และนี่คือที่สุดท้ายนะคะ ที่นี่คือ Blossom Bloom นั่นเองโอ้โห อย่างที่นินบอกนะคะเมื่อกี้ร้านเมื่อกี้คือเราไปเจอฝนพอมาที่นี่นะคะ กลายเป็นว่าฝนหยุดแล้วทุกอย่างเขียวชอุ่มมาก ถือว่าเป็นอากาศที่ดีมากๆเลยค่ะ ที่นี่เนี่ยเขามีการทำสวนดอกไม้ที่สับเปลี่ยนตามฤดูค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะตอนนี้เนี่ยมันเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาว เพราะฉะนั้นเขาก็กำลังลงดอกไม้ที่กำลังจะใช้กับเขาเรียกว่าอะไรนะ อุณหภูมิที่เย็นขึ้นกว่านี้นั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันดีกว่าว่า Blossom จะ bloom แค่ไหน ไปกันค่ะ หลังจากที่นี่ค่ะ เราเข้ามาเจอกับร้านที่มินิมอลมากๆ แล้วก็มีบรรยากาศสายฝนอยู่ด้านนอกนะคะ ตอนนี้ด้านหน้านี้ก็มีทั้งของหวานและก็เครื่องดื่มที่นินเลือกมาชิมพร้อมกับเพื่อนๆค่ะ ส่วนเครื่องดื่มที่นินเลือกมาค่ะ อย่างแรกเลยนี่คือ Blue Fizzy ค่ะ น่าทานมาก ด้านล่างนี้น่าจะเป็นเลมอนนะลองชิมดู สดชื่นมาก ตาตื่นเลย ตัวด้านล่างนะคะจะเป็นความเปรี้ยวค่ะ แล้วก็พอเจอกับตัวบลูนะคะ มันเป็นความสดชื่นที่เหมือนเราดูดขึ้นมาปื๊ดเดียว แล้วก็โอ้โลกเบ่งบานสมองปลอดโปร่งสุดๆเลยละค่ะนินว่าถ้าเป็นบรรยากาศที่แบบร้อนๆนะ แก้วนี้คือตอบโจทย์สุดๆ นี่คือ calamansi tea นะคะ เป็นชา Earl Grey ผสมกับไซรัปส้มจี๊ด อู้จี๊ดจริงค่ะ และอย่างสุดท้ายนะคะ นี่คือ strawberry milk frappe ค่ะ อร่อยมากมากเลยล่ะค่ะ อร่อย มาของหวานนะคะ เดี๋ยวนินขอเลือกชิมเป็น coconut pie ค่ะ ด้านบนเขาก็มีท็อปปิ้งด้วยดอกไม้น่ารักสุดๆไปเลย นี่ โอ้โห เนื้อมะพร้าวเขาแน่นมาก ดี ดีมาก เหมือนกินมะพร้าวน้ำหอมทั้งลูกอะค่ะ แต่เป็นแบบว่าเข้าปากเลยอย่างนี้เลย บลูเบอร์รี่ชีสพายค่ะ ตัวนี้นะคะนินเชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ใครหลายๆคนเนี่ยชอบ ตัวครีมชีสคือดี ละมุน หอม อร่อยมาก คือสองจานนี้ละมุนมากมากค่ะ รวมไปถึงเครื่องดื่มเนี่ยก็สดชื่นสุดๆไปเลยในทุกๆแก้วค่ะ ก็ใครอยากตามนินมาเที่ยวไม่ซ้ำทางเนี่ย ก็มาได้ที่ Blossom Bloom ค่ะ เอาล่ะ ส่วนตอนนี้นะคะ เดี๋ยวนินเนี่ยขอทานเจ้าพวกนี้อีกสักพักหนึ่งนะเดี๋ยวเราไปเจอกันช่วงท้ายรายการค่ะ เป็นไงกันบ้างคะเพื่อนๆทุกคน รับธรรมชาติไปเต็มๆ ตอนนี้ฝนก็กำลังจะมาอีกแล้ว เอาเป็นว่าวันนี้นะคะ นินพาเพื่อนๆทุกคนเนี่ยไปเที่ยวชมธรรมชาติกับทริปเที่ยวสวนป่วนเขาใหญ่ทั้งหมด 3 ที่ด้วยกัน ที่แรกไปที่ไหนจำได้ไหมคะบูโคลิกเขาใหญ่ค่ะ โอ้โห ที่นี่นะคะ เราได้เหมือนอยู่ท่ามกลางธรรมชาติโอบล้อมเราเลยค่ะ และที่ที่2นะคะ ตามมาติดๆเลยกับสวนหินที่วิทินเขาใหญ่นั่นเองค่ะ เราได้ไปเห็นสโตนเฮนจ์นะคะ ที่ตั้งอยู่ในประเทศไทย โอ้โห เรียกว่าอลังการงานสร้างสุดๆ และที่สุดท้ายนะคะก็คือ Blossom Bloom โอ้โห เห็นดอกไม้บลูมบลูมเต็มไปหมดเลย เบ่งบานเบิกบานใจนินว่าใครได้ตามนินมาเที่ยวไม่ซ้ำทางรับรองว่าจะได้เติมพลังกายพลังใจ กลับไปพร้อมผจญภัยกับการทำงานอีกแน่นอนค่ะ แล้ววันนี้นะคะนินใช้งบประมาณไปเพียงแค่ และใครนะคะอยากตามนินมาเที่ยวไม่ซ้ำทางเนี่ยสามารถสแกน QR code ได้เลย ส่วนใครที่สแกนไม่ทันนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงไปค่ะ แค่เข้า Facebook นะคะ เปิดขึ้นมาแล้ว search คำว่าเที่ยวไม่ซ้ำทาง รับรองว่าคุณจะได้เห็นสถานที่ที่คุณจะไปเที่ยวไม่ซ้ำทางได้อย่างเยอะแยะเต็มไปหมดเลยละค่ะ อย่าลืมนะคะ เที่ยวทั้งทีอยากให้เพื่อนๆเที่ยวไม่ซ้ำทางค่ะ ส่วนในวันนี้นินต้องลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ โอ้ยหมดเวลาสนุกแล้วอ๋อโห หมดแล้วอ๋อ
ขอขอบคุณ ผลิตภัณฑ์อาหาร CP King Power เข้าใจนักเดินทาง บริษัทโกซอประเทศไทยจำกัด บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน กัฟ
Amarin Tiwi.